ในสวรรค์อันสว่างไสวดอกบัวขนาดใหญ่ผลิบานภายในนั้นคือทารกน้อยผู้เปล่งแสงแห่งเมตตา เมื่อเติบโตขึ้นเจ้าแม่กวนอิมได้รับการศึกษาพระธรรมจากพระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมปัญญา เมื่อถึงเวลาเธอลงจากเขาเข้าสู่เมืองที่แสนวุ่นวายเพื่อช่วยชาวบ้านที่ทุกข์ยาก เจ้าแม่กวนอิมไม่เพียงโปรดมนุษย์ แต่ยังรักษาหญิงชราที่ป่วยหนักให้หายดี และยังช่วยกระต่ายบาดเจ็บในป่าโดยใช้ความอ่อนโยนลูบแผ่วเบาให้หายดี เบื้องหลังการเสียสละอันยิ่งใหญ่ เมี่ยวซ่านได้ถูกตามล่า แต่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้และใช้ชีวิตเรียบง่ายในป่า เพื่อค้นหาสัจธรรมแห่งธรรมชาติ เธอช่วยกวางบาดเจ็บด้วยสมุนไพรอย่างนุ่มนวล และเมื่อโรคระบาดในหมู่บ้านเกิดขึ้น เมี่ยวซ่านก็นำสมุนไพรที่แผ่พลังเมตตาไปรักษาชาวบ้านจนหายดี จากนั้นวิญญาณที่ปรากฏในนิมิตของพระราชาผู้ประชวร เมียวซานได้มอบทางรอดและความเข้าใจในกรรมดี จนกระทั่งได้รับพรให้กลับชาติมาเกิดเป็นเจ้าแม่กวนอิม เทพผู้เปี่ยมด้วยเมตตาของสามโลก จากนั้นเจ้าแม่กวนอิมก็เดินทางไปที่ต่างๆแล้วอธิษฐานให้ทุกชีวิตพ้นทุกข์ แปลงกายเป็นหญิงชราแจกจ่ายอาหารและน้ำทิพย์ให้หมู่บ้านที่ยากไร้ และยังช่วยหญิงที่คลอดลูกยากให้ได้ปลอดภัย แม้กระแสน้ำจะเชี่ยวกรากแต่เจ้าแม่กวนอิมยืนหยัดที่จะหยุดน้ำท่วมด้วยฝ่ามือเพื่อปกป้องหมู่บ้าน เธอยังสามารถเปลี่ยนใจโจรสลัดด้วยดอกบัวแห่งเมตตา และพาลูกที่พลัดพรากให้ได้พบกับแม่ดังปาฏิหาริย์ ในหมู่บ้านหนึ่งที่มีน้ำดื่มถูกวางพิษ เธอเปลี่ยนน้ำพิษให้กลายเป็นน้ำบริสุทธิ์ และบนยอดเขา เธอได้โปรดสัตว์น้อยใหญ่ด้วยแสงอร่ามแห่งความกรุณา ในสนามรบที่ดุเดือด เจ้าแม่กวนอิมหยุดศึกด้วยการส่งพลังเมตตาให้ทั้งสองฝ่ายหยุดรบกัน เธอยังปรากฏบนสวรรค์กลางดอกบัว รายล้อมด้วยเทพธิดาที่แสดงความสงบและร่มเย็น ชายตาบอดผู้วิงเวียนให้มองเห็นได้รับแสงปาฏิหาริย์ เมื่อเธอสัมผัสเบาๆที่เปลือกตา และเมื่อเด็กป่วยหนัก เจ้าแม่ก็ได้ประทานยารักษาโรค แม้ในงานศพที่โศกเศร้า เจ้าแม่กวนอิมก็ปรากฏขึ้นเพื่อให้กำลังใจแก่ครอบครัวที่สูญเสีย และเธอยังแบ่งร่างออกเป็นพันภาคเพื่อช่วยผู้คนทั่วโลกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนั่นเอง แม้แต่สัตว์นรกที่ทรมาน เธอก็ไม่ทอดทิ้งเสด็จปลดปล่อยจากความเจ็บปวด รวมถึงนำพาเด็กกำพร้าไปพบครอบครัวใหม่ที่อบอุ่น ในยามเรืออับปางกลางพายุ เธอยืนบนคลื่นหยุดแรงลมรักษาชีวิตลูกเรือ และเมื่อชายผู้มีกรรมหนัก ขอร้องด้วยความเมตตาเธอร่ายมนต์ปลดปล่อยเขาจากบ่วงกรรม เจ้าแม่กวนอิมยังสอนธรรมะแก่พระภิกษุในป่าอย่างอ่อนโยน และเมื่อคนดีละโลก เธอเปิดประตูสวรรค์รับวิญญาณอย่างอบอุ่น เธอพาเด็กที่หลงป่ากลับบ้านโดยปล่อยแสงนำทางด้วยดอกบัว และเมื่อไฟในเมืองไหม้ เธอก็ลอยเหนือเพลิงไหม้ ใช้น้ำทิพย์ดับไฟที่รุนแรง หญิงที่ถูกกดขี่ได้รับพลังใจลุกขึ้นสู้ เมื่อเจ้าแม่ได้ทำการสัมผัสและส่งพลังไปยังหัวใจ และเธอก็แผ่เมตตาให้สัตว์ทุกชีวิตเข้าใจคุณค่าของการดำรงอยู่ ในวันปีใหม่ เธอโปรยดอกไม้ให้พรแก่ผู้ศรัทธา และปลอบผู้ป่วยระยะสุดท้ายโดยการลูบหน้าผากเพื่อบรรเทาความทุกข์ บนพื้นที่ที่แห้งแล้งได้รับน้ำทิพย์แห่งชีวิตจากขวดศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ และเธอก็เตือนนักรบให้มีเมตตาแม้ในยามสงคราม แม้ในเมืองที่เด็กต้องข้ามถนนเสี่ยงภัย เจ้าแม่แปลงกายเป็นหญิงชรานำทางให้ปลอดภัย ในค่ำคืนอันมืดมิดบนภูเขา เจ้าแม่กวนอิมยื่นมือปล่อยแสงนำผู้หลงทางกลับสู่หมู่บ้าน ชายติดยาเสพติด เห็นเจ้าแม่ในความฝันและกลับใจได้สำเร็จ นักแสวงบุญแห่งนางในละอองน้ำตก กลางหุบเขาซึ่งกลับมาอุทิศตนเพื่อช่วยผู้อื่น นางปราบปีศาจที่หลอกหลอนผู้คนในหมู่บ้านด้วยสัจธรรมและธรรมจักร ช่วยปลดปล่อยเต่าทะเลจากอวนที่พันธนาการด้วยความอ่อนโยน นักวิทยาศาสตร์ได้แรงบันดาลใจจากนาง ผ่านความฝันและสิ่งประดิษฐ์เพื่อมนุษยชาติ ชาวสวนบนภูเขาได้รับพรตามฤดูกาลจากเจ้าแม่กวนอิม เด็กกำพร้าที่สูญเสียพ่อแม่ได้รับอ้อมกอดจากนางอย่างอบอุ่น เมื่อผู้คนสิ้นชีพ เจ้าแม่กวนอิมนำวิญญาณข้ามไปยังแดนสุขสงบ หญิงที่คลอดลูกยากได้รับแสงแห่งความสงบจนสามารถคลอดลูกอย่างปลอดภัย ในฉากสุดท้าย เจ้าแม่กวนอิมยืนเหนือโลก กางแขนแผ่เมตตาครอบจักรวาลดุจแสงแห่งปัญญาที่ไม่มีอยู่ที่สิ้นสุด